ตรวจสอบการรับรองจากทางกู Inspection เรียบร้อยแล้วได้ตัวแต่งพิเศษด้วยตัว Sport Edition นะครับลูกค้าทำได้สูงสุดเลยนะยี่สิบกว่ากิโลลิตรสบายๆเลยนะ มาครับผมวันนี้เอามาเสนอให้สองลำสำหรับคนที่สายประหยัดต้องการจะ save งบ save cost ในเรื่องของราคา ในเรื่องของการ maintenance หรือในเรื่องของน้ำมันนะครับลูกค้าเพราะสองคันนี้ทำได้สูงสุดเลยนะยี่สิบกว่ากิโลลิตรสบายๆเลยนะบอกกันยุคนี้มากเลยสองลิตรจะร้อยแล้วอะใช่ไหมตูนเองเติมน้ำมันเท่าไหร่อาทิตย์นึงตกเท่าไหร่
สองร้อย
อันนี้ละสองร้อยอ๋อแม่งขับมอเตอร์ไซค์โอเคขอโทษถามผิดคนเอาเป็นว่าสองคันนี้สายประหยัดของแท้ลูกค้านะยี่สิบกว่ากิโลลิตรนะแถมค่าตัวเป็นมิตรแน่นอนครับผมนะกับคันนี้ Suzuki Swift ปียี่สิบเอ็ดได้ตัวแต่งพิเศษด้วยตัว Sport Edition นะครับลูกค้าแต่งจากศูนย์แต่งจากโรงงานเลยนะครับผมสีเดิมแดงๆอย่างนี้สวยๆนะครับไปที่ไหนใครก็มองและที่สำคัญไม่มีชนหนักพลิกคว่ำช่องฟงช่องไฟเสมอสเกิร์ตรอบคันยางเปลี่ยนให้ใหม่สี่เส้นเรียบร้อยนะครับผมนะส่วนด้านข้างนี่ก็จะเป็นสติกเกอร์คาดล่าง racing เนาะเออด้านหลังก็เป็นเออสไปเลอร์ครับผมนะสีดำตัดกับตัวรถดูสปอร์ตดูเท่อยู่แล้วดำแดงนะแล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามจะอยู่ตรงนี้เนาะเปิดขึ้นมาปุ๊บคันนี้จุของได้เยอะเนื่องจากมันเป็นรถแฮชแบ็กม่านบังตามีครบแต่ถ้าไม่ใช้ถอดออกได้นะครับลูกค้านะและเบาะสามารถพับลงไปได้หกสิบ สี่สิบในกรณีที่เราจะขนของนะครับผมนะและนี่ดูน็อตเนินไม่เคยขยับเลยเห็นไหมไม่ที่ฝั่งซ้ายนะครับผมส่วนอันนี้ฝั่งขวานะโฟกัสที่น็อตนะครับลูกค้าอย่าไปโฟกัสที่เล็บประมาณนี้สวยลูกค้านะใครที่เอาไปใช้ในเมืองนะอันนี้ตอบโจทย์มากเลยหนึ่งเลยเห็นไหมตัวรถแม่งสั้นแม่งหาที่จอดได้ง่ายและที่สำคัญแม่งมุดสนุกอ่าลองขับดูลองขับดูเดี๋ยวลองมัน test หน่อยโอ้โห แอร์เย็นจังว่ะแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับผมคันนี้นะคือไปลองนั่งก่อนมาตูนมาอ่าเดี๋ยวเบาเพลงแป๊บนึงอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ลิกเขานะเราก็ไม่ได้จ่ายตังค่าเพลงโอเคไม่หลักหมื่นเท่านั้นเองครับผมนะกับรถปียี่สิบเอ็ด Swift นะมันได้ได้เป็นเครื่องพันสองนะครับลูกค้าถามว่ามันอืดไหมมันคือรถที่เหมาะกับใช้งานในชีวิตประจำวันทุกๆวันครับลูกค้าในกรณีเดินทางไกลถามว่ามันขับเหนื่อยไหมไม่ไม่เหนื่อยนะเพราะว่าเราไปเรื่อยๆเราไม่ใช่แบบว่าโอ้โหต้องเร่งแซงต้องเหยียบร้อยร้อยยี่ตลอดเวลาถูกไหมครับใครจะไปเหยียบขนาดนั้นนะเราใช้ชีวิตเราขับรถเดินทางเราไปเที่ยวเราไม่ได้ไปแข่งกับใครนะคุณจะขับแข่งกับใครล่ะเออเห็นดูเดี๋ยวเข้าโค้งเนี่ยมันง่ายมากลูกค้ามันขับขี่สะดวกเพราะว่าหนึ่งเลยตัวรถแม่งสั้นรถแม่งเล็กแต่ถามว่านั่งสบายไหมข้างหลังมันนั่งสบายนะนั่งสบายทั้งคันเลยแต่แค่มันดูเล็กมันดูกระทัดรัดนะครับลูกค้ามันอาจจะจุของได้น้อยกว่าบางคันบางรุ่นนะแต่ถามว่าคันนี้มันพอใช้ในชีวิตประจำวันได้ไหมเรียกว่าจบครบเลยดีกว่าใช้ได้ยันลูกบวชเพราะว่าหนึ่งเลยคุณได้เรื่องของเรื่องเครื่องพันสองประหยัดน้ำมันอยู่แล้วในเรื่องของราคาคันนี้อยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับลูกค้าผ่อนเดือนละ ห้าพัน เท่านั้นตลอดสัญญาและได้รถปีใหม่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด และได้ตัวแต่งพิเศษมาอยู่แล้วเป็นตัว Sport Edition ชุดตรงชุดแต่งของแต่งไม่ต้องไปเสียเพิ่มลูกค้าคันนี้มันหล่ออยู่แล้วครับผมและที่สำคัญคันนี้เจ้าของเก่าประวัติดี story ดีครับลูกค้านะไม่เคยมีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือน้ำท่วมรวมไปถึงประวัติอาชญากรรมไม่มีนะครับผมผมเคลียร์เกลี้ยงเลยน้ำ clean ให้หมดแล้วเฮ้ยล้อเล่น เออไอเราก็ไม่ห้ามเลยตูนต่อมาดูตัวแล้วกันต่อดีกว่านะแป๊บนึงเดี๋ยวคาด belt ก่อนมันร้องเตือนมันร้องเตือนเอาปลดล็อกให้โอเคขอบคุณมากครับเธอนะมาดูครับผมคันนี้ได้อะไรกันบ้างคันนี้ได้เป็นพวงมาลัยสามก้านตูดตัดครับผมนะของทาง Suzuki แล้วก็เป็น multifunction นะเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยน channel control ได้จากพวงมาลัยเลยและหน้าไมล์เพียงแค่หลักหมื่นเท่านั้นเองนะส่วนตัวจอเขาเนี่ยอาจจะไม่ใช่จอพวก Android Android แต่สามารถเปลี่ยนได้นะเออจอเดิมเขาก็ถามว่าก็เล่นได้แค่พวก เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม มัลติมีเดียแล้วก็พวก channel เพลงนะแล้วก็สามารถใส่ ซี ดี ได้นะครับผมนะแอร์เป็นระบบ manual แต่เย็นเจี๊ยบแน่นอนเนื่องจากหนึ่งเลยรถปีใหม่ครับลูกค้าสองตัวตัวรถมันไม่ได้กว้างมากนะแอร์เลยทั่วถึงเย็นเจี๊ยบแน่นอนนี่ผม confirm ในเรื่องแอร์นะเย็นจริงและด้านล่างตรงนี้ถัดลงมาก็จะเป็น power outlet ให้ทั้งหมดหนึ่งรูครับลูกค้าฝั่งขวามือจะเป็น ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะตรงนี้ก็เป็นที่ช่องใส่ลงใส่เหรียญตรงนี้วางแก้วน้ำได้สองใบเกียร์ใช้งานง่ายครับปกติครับลูกค้านะครับอ่ามีมีเกียร์ low ให้ในกรณีที่จะขึ้นทางลาดชันจะลงเหวเอ้ยลงเขาโทษทีนะมันสามารถมีเกียร์ต่ำนะก็คือทำให้กำลังเครื่องมันดึงดึงนะขึ้นเขาลงเขาที่สบายๆนะและนี่เบรกมือเบรกมืออยู่ตรงนี้เนาะนี่ก็วางเศษลงเศษเหรียญได้นะครับผมนะส่วนด้านข้างตรงนี้สองอันมีตำแหน่งให้ทั้งหมดสองสล็อตเผื่อเราจะไปติดในส่วนของซับวูเฟอร์เครื่องทรงเครื่องเสียงนี่มีสล็อตให้เผื่อเราจะเดินระบบเพิ่มนะครับผมประมาณนี้แล้วกันเนาะและด้านข้างนี้ก็จะมี traction control มาให้ลูกค้าคือโหมดกันลื่นอันนี้ตอบโจทย์มากเลยเมืองไทยที่อ่าเขาเรียกไงถนนเป็นหลุมเป็นบ่อแทบจะทุกพื้นที่เวลาฝนตกน้ำขังเราเหยียบน้ำเราเหินเราอันตรายลูกค้านี่มีโหมดนี้ไว้ก็เขาเรียกว่ามัน save เราได้หนึ่งเปลาะนะอันนี้ตอบโจทย์เลยเหมือนมีประกันชีวิตครึ่งนึงอ่ะเออนะแล้วก็มี auto start stop ให้นี่ eco car ถูกไหมเครื่องพันสองมันประหยัดน้ำมันอยู่แล้วและมี auto start stop ให้ดียังไงล่ะในกรณีที่เราเจอไฟแดงนานๆเช่นเข้าเมืองใช่ไหมแม่งติดไฟแดงดีโอ้โหสองร้อยวิสามร้อยวิใช้เลยครับมันประหยัดน้ำมันพลังงานฮะคือมันประหยัดพลังงานให้คือรถมันจะดับเครื่องลงแต่ไม่ได้แบบองค์ดับแอร์นะแต่ถ้าเวลาเราเหยียบปุ๊บเราก็สตาร์ทขับได้ปกติถูกไหมแต่ถ้าอยู่ชานเมืองติดทีสิบวิยี่สิบวิกดปิดซะมันจะทำให้เครื่องยนต์เราสึกหรอซะเปล่าๆเดี๋ยวดับเดี๋ยวสตาร์ทเดี๋ยวหยับเดี๋ยวสตาร์ทไม่โอเคนะและแต่สถานการณ์ของคนใช้แล้วกันเนาะโอเคครับผมมาต่อในส่วนของแอร์แบ็กข้างบนนี่นะอาจจะเป็น hard case ตรงนี้เป็นพลาสติกทำลาย dot นะครับลูกค้าให้มันดูกิมมิกมีเล็กๆดูสปอร์ตนะครับผมนะคนเก๊เก็บของก็ใส่ได้นะครับผมนะพวกเอกสารเอกสารติดรถประกงประกันก็ใส่ใจช่องนั้นได้เลยนะสภาพโดยรวมใหม่กริบเลยนะครับลูกค้านะไม่มีตรงไหนมีตำหนิขีดขาดเลยเห็นไหมฝ้าก็สะอาดสะอาดไฟเฟยใช้งานได้หมดทุกจุดนะครับผมนี่โอเคมาต่อในส่วนของเบาะกันบ้างครับผมเบาะเป็นทรงคล้ายๆ racing นะครับลูกค้านะตรงกลางก็จะไปทำลายเทเลแกรมเลยนะสวยๆถามว่ามันนั่งสบายไหมหูลูกค้าไม่นึกว่าก้อนขนมปังอ่ะจริงๆใหม่มากลูกค้าคันนี้เจ้าของเก่าเขาดูแลมาดีมากและอย่างหนึ่งคือน่าจะผ่านการใช้งานมาหน่อยเพราะว่าการเสียดสีของตะเข็บด้านข้างเนี่ยตอนสไลด์ตูดลงอ่ะแทบไม่มีเลยนะครับผมนะแต่กับฝั่งนี้มีร่องรอยของการใช้งานบ้างเล็กน้อยครับผมนะและพรมคันนี้ได้มาดับฝุ่นหนึ่งชั้นนะครับลูกค้าอาจจะไม่มีแผ่นผ้ายางนะใครที่กลัวว่าเออเวลาคนลงขึ้นรถแล้วแบบว่าเหยียบลงเหยียบน้ำก็อาจจะหาผ้ายางเพิ่มนะมันไม่กี่ตังค์หรอกไม่กี่สิบนะครับผมประมาณนี้แต่เรื่องสภาพให้จริงๆไม่แค่ไม่กี่หมื่นโลเองนะลองไปนั่งเบาะหลังนี่มันนั่งสบายหรือเปล่ามาด้านหลังครับลูกค้าตัวผมสูงเมตรเจ็ดสิบสามหนักเจ็ดสิบเอ็ดเมื่อกี้นั่งแบบองศาขับเลยนะนี่เลยประมาณเสาบีเลยมาหน่อยนึงนะครับผมไม่ว่าจะเป็น legroom เห็นไหมเหลือประมาณกำปั้นครึ่งนะหรือ head ไม่ติดแล้วก็ชมวิสัยทัศน์ตอนยาวกำลังดีตรงๆมันไม่เมารถอยู่แล้วครับผมมันมีวิสัยทัศน์ให้มองให้มองเนาะแล้วเบาะด้านหลังใหม่มากลูกค้าดูแทบไม่มีริ้วรอยเลยครับลูกค้า นะแล้วก็มีที่ติดตั้งเบาะเด็กมาให้ในกรณีที่เราใช้ในรถอ่าเป็นรถสำรองหรือว่ารถคันแรกก็ตามแต่นะเป็นรถอีโคคาร์ก็จะมีที่ติดตั้งเบาะเด็กมาให้นะไปทางกงทางไกลอย่างเงี้ยจะบอกแล้วไอ้สาวลูกฉันไม่มีคาทรงคาซีทโดนจับดิครับอย่าไปอ้างเขามีมาให้แล้วนะประมาณนี้นะผ่อนเดือนละ ห้าพัน เท่านั้นครับลูกค้าสำหรับ Suzuki Swift คันนี้ปียี่สิบเอ็ดนะครับผมไม่หลักหมื่นและได้ตัวชุดแต่งพิเศษด้วยครับ Sport Edition นะครับผมแต่งจากศูนย์นะไม่ใช่แต่งเองผ่อนเดือนละ ห้าพัน กับค่าตัว สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองหรือถ้าไม่ชอบตัวแฮชแบ็กเอาไปคันนี้ได้ครับลูกค้าซีดานอันนี้ Suzuki Ciaz ครับลูกค้าปี สองพันยี่สิบเอ็ด ได้สีตลาดสีดำนะครับผมนะและคันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำด้วยครับผมนะช่องฟงช่องไฟเสมอการกระจังหน้าเป็น black gloss ครับผมไฟเป็นโปรเจคเตอร์จัดทรงลงแม็กให้เรียบร้อยครับผมแม็กได้มาเป็นของยาชิโยดะครับผมนะแล้วก็ยางปีใหม่ๆสี่เส้นแล้วครับผมแล้วได้อะไรอีกคันนี้อ่าหนึ่งครับลูกค้าเห็นไหมอากูอากูกู inspection ครับลูกค้าก็คือคืออะไรคือการตรวจสอบการรับรองจากทางกู inspection เรียบร้อยแล้วว่าคันนี้ตัวรถสมบูรณ์นะครับผมนะแล้วก็ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำอย่างที่แจ้งไปเนาะอ่ามาด้านหลังเพจดงเพจเดิมอยู่ครบนะครับผมนะแล้วก็เปิดฝาท้ายขึ้นมากระเป๋าเดินทางไซส์ใหญ่ๆหกสิบลิตรอะวางซ้อนกันไปได้สบายๆสองใบนะถือว่าตอบโจทย์แน่นอนขนของได้เยอะแล้วนะครับผมนะและที่สำคัญคันนี้ข้างในนั่งโคตรสบายเทียบเท่าซีดานขนาดกลางได้เลยนะไม่ใช่เป็นพวกเอาตรงเอาติดเนี่ยไซส์ใหญ่พอกันเลยเดี๋ยวลองไปนั่งดูเดี๋ยวลองขับให้ด้วยนะครับผมมามามาอ่า มาขึ้นมาเดี๋ยวขอลองขับก่อนอันนี้มาอยู่แค่ สองหมื่นโลเองนะลูกค้านะไม่หลักหมื่นทั้งคู่แหละนะคันนี้ที่วันนี้ที่ผมมาเสนอนะได้รถปีใหม่ได้เรื่องราคาเป็นมิตรนะครับผ่อนเดือนละ สี่พัน ผ่อนเดือนละ ห้าพัน ดีกว่าคุณไปนั่งแมงกะไซไปนั่งรถประจำทางนะเดือนเดือนหนึ่งคุณเสียค่าเดินทางเท่าไหร่ตกวันละเท่าไหร่คุณเอามาผ่อนรถดีกว่าไหมผ่อนเดือนละ สี่พัน ห้าพัน เนี่ยพอถึงครบเวลากำหนดมันเป็นของคุณนะลูกค้ามันไม่ใช่ว่าเราจ่ายค่าเดินทางโดยสารจบแล้วนั่งรถเมล์จ่ายตังค์เขามันไปแล้วถูกไหมครับลองคิดถึงความคุ้มค่าลูกค้านะมองลองคิดถึงความระยะยาวมันสามารถตอบโจทย์อะไรได้หลายๆอย่างตอนเช้าคุณไปทำงานคุณต้องตื่นเช้าเพื่อไปรอรถวินมอเตอร์ไซค์ไปต่อรถเมล์นะครับนี่ไม่ต้องได้เวลาเราคืนสุดตัวอาจจะนอนได้เยอะขึ้นอาจจะเอาเวลาไปทำอย่างอื่นได้มากขึ้นนะเรื่องงานเหมือนกันฝนตกใช่ไหมแย่งกันกินแย่งกันใช้แย่งกันเที่ยวแย่งกันขึ้นรถอะไรก็ตามแต่แหละมันแย่งกันหมดครับลูกค้าเพราะว่ามันขึ้นชื่อว่ารถสาธารณะมันก็คือส่วนรวมแต่นี่ได้เป็นของตัวเองนะลูกค้านะครับผมไปไหนมาไหนจะกลับดึกแค่ไหนไม่ต้องสนใจใครทั้งนั้นมีรถเป็นของตัวเองของกูเองถูกไหมครับอ่าถูกไหมครับคือเขาเรียกว่าลองคิดดูว่าลองชั่งใจดูว่ามันคุ้มค่าหรือเปล่ากับเงินที่เราเสียไปอ่ะผมมองว่าคุ้มค่านะหนึ่งเลยฝนตกช่วงนี้พายุเข้าด้วยเปียกไหมไม่เปียกฟังเพลงเย็นๆแอร์เพราะๆนั่งกินน้ำสบายๆแถมถ้ามีลูกมีเมียนะไม่ต้องไปเปียกฝนอ่ะ
เมื่อกี้โดนเล่นแล้วนะฟังเพลงเย็นๆแอร์เพราะๆ
เออยังไงโดยไฟเล่นแล้วพูดผิดนิดนึงนะฟังเพลงเย็นๆแอร์เพราะๆโอเค อ่าประมาณนี้แล้วกันเอาเป็นว่ามันคุ้มค่าแน่นอนครับลูกค้าและคันนี้นะลูกค้าผ่อนเดือนละ สี่พัน เท่านั้นเองตลอดสัญญานะครับผมไม่ใช่บอลลูนเดือนละ สี่พัน โอ้ถ้าคุณไปเดินทางอ่ะสมมติเช้าวินมอเตอร์ไซค์สามสิบรถเมล์อีกสักสี่สิบพอไปถึงหน้าปากซอยรถเมล์ไปลงต้องไปรถเมล์ถูกไหมแล้วต้องต่อวินมอเตอร์ไซค์เข้าไปอีกใครจะไหนก็เดินเดินไปอ่ะสมมติต่อให้เดินนะเดินเข้าไปเหนื่อยๆแม่งซื้อน้ำอีกโอ้โหแม่งมีแต่เสียก็เสียนะครับผมเรียกว่า เสียไปแล้วไม่ใช่ของเราด้วยแต่อันนี้ถ้าเราเสียถึงเวลากำหนดมันคือของเราถ้าวันหนึ่งเลิกใช้ขายต่อได้อ่าหรือจะเปลี่ยนเป็นรุ่นใหม่ก็ได้เห็นไหมมันมีแต่ได้ก็ได้ลูกค้านะครับผมลองคิดถึงความจำเป็นลองคิดถึงชีวิตจริงนะเออและมาดูตัวแล้วก็ต่อเมื่อกี้โม้เยอะแล้วคันนี้ได้อะไรบ้างครับลูกค้า standard เลยลูกค้าอันนี้ย้ำว่าเน้นใช้งานจริงนะอันนี้ได้เป็นพวงมาลัยสามก้านของทางซูซูกิตรงกลางนี่จะเป็นแอร์บงแอร์แบ็กให้เรียบร้อยและหน้าไมล์แท้ๆนะครับลูกค้า สองหมื่น โลไมล์แท้ๆ สองหมื่น โลครับผมนะแอร์เย็นเพลงเพราะวิทยุซีดีใช้งานได้ปกติเปลี่ยน channel channel ได้จากตรงนี้เลยมีปุ่ม hotkey ให้ใช้แต่ถ้าอยากจะแบบว่าเฮ้ยดูแบบไฮเทคขึ้นมาหน่อยอยากจะติดจอ Android ว่ะกูอยากจะเล่นอากูว่ะอยากจะเล่น YouTube สามารถเปลี่ยนจอ Android ได้ครับลูกค้าแล้วสมัยนี้ไม่กี่ตังค์แล้วด้วยนะสั่งในตัวไอ้บ้านส้มอ่ะนะมีให้หมดแล้วนะครับผมเนาะและตรงนี้ด้านล่างก็มีที่วางแก้วน้ำมาสองใบนะครับผมตรงนี้ก็เป็นที่ใส่โทรศัพท์โทรศัพท์หรือเศษเหรียญได้ตรงนี้ก็มี power outlet ให้หนึ่งรูนะครับผมแต่ถ้าไม่ใช้ปิดครับลูกค้านะดีไซน์เขาดีไซน์มาสวยมาก interior ภายในเขาออกแบบมาดีนะและเกียร์เป็นเกียร์ออโต้ใช้งานง่ายแล้วก็มีตัว speed ให้ลูกค้าในกรณีที่เราต้องการเร่งแซงทำรอบกดได้นะอยู่จะอยู่ตรงข้างพวงมาลัยและก็มีเกียร์ low มาให้ในกรณีที่ออกต่างจังหวัดไปเที่ยวขึ้นเขาลงห้วยมันมีเกียร์ low ให้ใช้มีเกียร์ต่ำให้ใช้ทำให้เราขึ้นมีกำลังขึ้นและประหยัดน้ำมันด้วยนะครับผมโอเคมาต่อในส่วนของด้านหน้าลูกค้าแอร์แบ็กเป็น hard case ตัดลงมาเป็นพลาสติกครับผมนะ grey ไปนะครับผมนะสีออกสีเทาๆเนาะสวยสวยเลยนะครับผมแล้วก็เก๊ะเปิดลงมาเก็บเอกสารได้เยอะจะเป็นคู่บงคู่มือรถอะไรก็ตามแต่นะเก็บเข้าไปในนี้ได้เลยนะครับผมนะอันนี้อะไรอ๋อป้ายราคาเก่าโอ้จะสมัยตั้งแต่สามเท่าไหร่นะโอ้มันจางหมดแล้วว่ะเออมองไม่เห็นแล้วทำไมไม่เอาไปทิ้งวะต่อลูกค้าในส่วนของที่พักแขนก่อนแป๊บนึงค่อยไปบอกอีโคคาร์นะจริงๆก็ว่าเมื่อกี้เท้าเราอยู่เฮ้ยมันนิ่มมากเลยนะเว้ยเออเฮ้ยอันนี้อันนี้ชอบชอบเมื่อกี้ Swift ผมผมพูดตรงๆนะไม่มีแต่ Ciaz มีครับผมนะแล้วนิ่มๆเลยนะครับลูกค้านี่เห็นไหมผ่อนเดือนละสี่พันอ่าลูกค้ามาต่อในส่วนของเบาะได้แล้วนะเบาะเป็นเบาะผ้าลูกค้าแล้วต้องการที่ทำลายทางนะสวยๆนะให้มันดูแบบมันคล้ายๆลายคลื่นอ่ะลายมันสวยนะมันเป็นลายทางลายลายคลื่นๆนะแล้วก็เจ็บด้านข้างเนี่ยเย็บมากี่ชั้นนะสามชั้นนะลูกค้ายืดอายุการใช้งานหน่อยนะเวลาเราถ่ายลงนะเบาะมันไม่ฉีกขาดง่ายมันไม่ได้เปื่อยง่ายเพราะว่ามันเป็นการเก็บคงเก็บขอบเก็บงานได้ดีนะและอันนี้ได้พายางหนึ่งชั้นพรมดักฝุ่นหนึ่งชั้นตรงรุ่นเห็นไหมของ Ciaz นะครับผมอันนี้ครบเครื่องลูกค้าแล้วดูดิซิปพลาสติกยังไม่แกะเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาและดูบาร์โค้ดเดิมนะครับผมตั้งแต่ออกจากป้ายแดงไม่เคยแกะผมไม่ได้หุ้มใหม่นะครับผมโอเคประมาณนี้นะด้านล่างด้านหน้าก็ประมาณนี้แหละเนาะเน้นใช้งานนะนะทุกอย่างมันดูแบบนั่งสบายแล้วดูผมดินั่งขับ feel นี้นะจำ feel ผมขับอย่างนี้ไว้นะเดี๋ยวเราไปนั่งให้ดูว่าเบาะหลังมันนั่งได้อย่างข้างหน้าหรือเปล่ามามา ดูด้านหลังนะลูกค้าอย่างที่ผมผมบอกนะผมสูงเมตรเจ็ดสิบสามเมื่อกี้ผมนั่งขับ feel นั้นเลยนะเว้ยดูขาผมดิเล็กอะเหลือโอ้โหผมมึงบอกไงว่ามันเป็นรถอีโคคาร์ที่ตัวโครงสร้างเขาอะเท่าเทียบเท่ากับรถซีดานขนาดกลางได้เลยไม่ว่าจะเป็นตัวพวกเอาตรงเอาติดวีออสเนี่ยเทียบได้สบายแล้วด้านหลังดูลูกค้ามียันที่พักแขนนะและที่พักแขนไม่ได้กระหลงโป้งนะครับลูกค้านี่นิ่มๆนุ่มๆนั่งสบายนึกว่านั่งโซฟาและตำแหน่งวางแก้วน้ำโอเคมากเห็นไหมยืดได้ไกลไม่ใช่แบบโอ้โหแม่งนั่งทีติดศอกนะเอ๊ะเห็นไหมแล้วก็ตรงแสตอนยาวสบายลูกค้านะครับผมนะแต่แค่ได้เป็นเครื่องพันสองเขาถึงเรียกอีโคคาร์แต่ตัวถังมันเป็นไซส์ขนาดใหญ่นะเออตรงนี้ก็วางที่เออเก็บของได้เล็กๆน้อยๆแต่เป็นแก้วนงแก้วน้ำเนี่ยถ้าตรงนี้วางแก้วน้ำข้างๆก็จะมีที่วางอาจจะเป็นขวดนงขวดน้ำก็ได้ตรงแผงประตูให้เหมือนกันนะครับอ่าเป็นไงคุ้มค่าลูกค้าจริงลองชั่งใจดูแล้วกันว่ามันคุ้มค่ากับเงินที่เราเสียไปหรือเปล่าเพียงเดือนละ สี่พัน บาทเท่านั้นเองนะกับ Ciaz คันนี้ปียี่สิบเอ็ดไมล์สองหมื่นเท่านั้นเองนะค่าตัวที่ สองแส นแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับหรือจะเอาเป็นตัวแฮชแบ็กดูสปอร์ตหน่อยดูเท่หน่อยยังวัยรุ่นหน่อยก็ยังไม่แก่ว่ะคันนี้ก็ได้ลูกค้า Swift ปี ยี่สิบ ไม่หลักหมื่นเหมือนกันลูกค้าได้เป็นตัวชุดแต่งพิเศษตัว Sport Edition ด้วยค่าตัวเพียงแค่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนเดือนละ ห้าพัน ตลอดสัญญาลูกค้านะชอบแบบไหนเลือกแบบนั้นนะครับลูกค้านะเอาที่เราไหวชอบแฮชแบ็กไปแฮชแบ็กชอบซีดานไปซีดานแต่ถ้าอยากดูคันจริงเข้ามาได้ครับผมที่ดรีมคาร์เพราะว่ารถที่ดีอะรถที่ดีมแต่ถ้าอยากดูข้อมูลเพิ่มเติมอยู่ใต้คลิปนี้แล้วครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ